เพื่อเป็นเกียรติให้กับกำลังใจ
ครับเพชรภูเขามา 2,000 2,500ครับบวกอีกอันนี้บวกอีกหน่วยประกัน
ครับ สำหรับคู่นี้เพื่อเป็นกำลังให้กับนักมวยขอเรียนเชิญ
เนาะ
ท่านนายกประกอบศิริวงศ์ทองสะอาด ได้คล้องพวงมาลัยให้กับทั้งคู่ครับขอเรียนเชิญครับผม ครับผม ครับ
เนาะโอเคครับ
ขอเสียงปรบมือดังให้กับนายกองค์การบริหารตำบลไทยสามัคคีครับคุณประกอบศิริวงศ์ทองสะอาดครับ นะครับ น้องนโมมหาญาติอยู่ที่รถกู้ภัย631นะครับน้องนโม
เดี๋ยวน้องพี่เตี้ยเนาะ
ได้ยินเสียงนี้เรามาหาเลยนะครับ เพราะว่ากู้ภัยคิดถึงเสียเหลือเกิน น้องนโมครับขอเสียงปรบมือให้กับนายกอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากต่อไปเป็นพิธีไหว้ครู นักมวยทั้งคู่
คนนี้ไปกลับเท่าไหร่นะ เอาคนนี้ไปกลับ 2,800 นะครับยก3ยกนะ 2,800 นะครับไม่ถึง 3,000 ผมให้ชก2ยก ต่อย3 พัก 2นะครับคู่นี้
ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคีครับคือท่านสมพรเอกเอี่ยมโรจน์นะครับ ประธานที่ปรึกษานายกอบตวังอบตไทยสามัคคีขออภัย
คู่นี้ไปกับ 2,000 นะครับใช้กติกาต่อย3ยกต่อย3พัก2ครับเรายังคงใช้นะครับบริการของท่านกรรมการ ณัฐพล 900,000 นะครับ
สำหรับนักมวยท่านใดที่อยากจะเพิ่มเดิมพันก็เชิญเลยครับติดต่อได้กับที่ นะครับ เรื่องเดิมพันก็มาปรึกษาพี่มานพ
ครับสำหรับคู่ต่อไปขออนุญาตครับ
แล้วก็
คู่ต่อไปบัวใหญ่มาแล้ว 3,000 เนาะ นะ ลุงตะวันมีเท่าไหร่ครับมาแจ้งครับ โอ้ขอไปลุงตะวันมา 3,000 บัวใหญ่มา 3,000 ก็อันเดิมก็ 3,000 เอามา 3,000 ครับ กับมัด
ยกที่หนึ่งเริ่มครับ
ครับแดง เมืองเพชรน้ำเงินเพชรภูเขา ยกที่หนึ่งลาว วัน
เมืองเพชรสอกำนันมนูนนะครับ สำหรับเพชรภูเขาลูกชาววัง
สามยก
ครับระหว่างเมืองเพชรกับเพชรภูเขา ฝ่ายน้ำเงินวางแข้งไปเบาๆหนึ่งที ทั้งคู่ยังจดๆจ้องๆกันอยู่ ทั้งคู่แรกถีบไปคนละครั้ง น้ำเงินเตะขวาวืดมาหนึ่งที ทั้งคู่ยังจดๆจ้องๆกันอยู่ น้ำเงินวางแข้งไปหนึ่งทีที่พับนอก
เข้าใจว่าคู่นี้ไม่ได้โกรธกันมา
ยังไม่โกรธ
อันนี้เขาเรียกมวยฝีมือมวยฝีมือ
ครับผมเป็นมวยฝีมือ
มวยฝีมือ ไม่ใช่มวยบู๊นะครับคลาสสิกคลาสสิกนะครับ
เป็นมวยคลาสสิก ครับผม ต้องดูยาวๆดูยาวๆไปพี่น้อง
ครับดูยาวๆดูยาวๆมวยแบบนี้ต้องดูยาวๆนะครับ
รักไหนชอบไหนก็เชียร์ไปเรื่อยๆครับหมดยกที่หนึ่งครับผม
เชียร์ไปเลยครับหมดยกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็
ต้องขอขอบพระคุณนะครับเวทีของท่านผู้ใหญ่ธเนศนะครับ ท่านอยากได้เวทีสวยๆนะครับพร้อมทีมงานกรรมการนะครับเครื่องเสียงนะครับเวทีลอยนะครับติดต่อที่ผู้ใหญ่ธเนศครับ
ติดต่อได้ที่ไหนครับ ผู้ใหญ่ธเนศนะครับ
วันกิ่งนะครับอยู่ที่บ้านปะใหญ่เนาะเป็นผู้ใหญ่นะครับหรือติดต่อที่ผมครับมานพสมาลี
ครับ โอเค
นะครับได้ตลอด 24 ชั่วโมง
โอเค
ว้าว
ใครอยากจะจัดมวยหรือว่าอยากจะให้จัดผัวเมียชกกันเช่าเวทีคันนี้ได้เลย
ที่ อันนี้เป็นยกที่สองทั้งคู่แรกเตะมาคนละหนึ่งที
ยกที่สองแล้ว
เป็นเมืองเพชรสอกำนันนูนกับเพชรภูเขาลูกชาววัง ทั้งคู่ยังจดจ้องกันอยู่ น้ำแดงวางแข้งไปทีนึงไม่ถูก แดงยังสืบเท้าเข้าไปหา แดงเตะวืดไปหนึ่งที
อภิรักษ์พร้อมนะครับขึ้นเวทีนะครับ
น้ำเงินเย็บซ้ายยับซ้ายไปหนึ่งที โอ้แดงเตะขวาไปหนึ่งทีหมายก้านคอ วืดไปเล็กน้อย แดงกวาดลากน้ำเงินล้มไป อ้าวเตะวืดก็มี
วืดวืดก็เรียกวืด วืด
หมดยก
หมดยกที่สองนะครับ 17 คู่ดูกันยาวๆ ครับ
สำหรับนักมวยท่านใดนะครับที่จะมาชกติดต่อ
อ้าวพี่เลี้ยงลงไปที่
พี่มานพหรือผู้ใหญ่ท่านนี้ได้เลยครับผม
ครับ
สำหรับหัวหน้าค่ายแต่ละค่ายแต่ละซุ้ม
ยกที่สามยกสุดท้ายเริ่ม
ครับเรายังคงใช้กรรมการเด่น900,000ครับ
เอาทั้งคู่ขยับเข้าหากันวางแข้งคนละทีสองที น้ำเงินขยับเข้าหา ยังจดจ้องอยู่ เอาออกอาวุธกันหนักๆออกอาวุธกันหนักๆขยับเข้าไป แลกเตะกันคนละครั้ง
อ้าว
วางพับนอกไปคนละหนึ่งที สำหรับคู่ต่อไปครับเตรียมตัวให้พร้อมเลยครับ
พร้อมแล้วครับ มานั่งค ไม่ได้แล้วเอา
หมดยกที่สามโอ้นี่สามยกเลย
หมดยกที่สามนี่ดูภาพสวยๆงามๆรับแล้วเนี่ย
โอ้นี่ ชกสามยกแล้วโอ้
นี่แหละครับเป็น
ชกกันเสร็จแล้วก็ ฮะ โอเค
ครับนี่แหละครับเป็น ความสวยงามของมวยไทยนะครับ
รางวัลเหรอ
ลุ่งตะวัน
รางวัลเหรอ
ครับบัวใหญ่
เก็บเป็นรางวัล ฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะ ทั้งน้ำเงินและฝ่ายแดงนะครับมารับรางวัลแล้วก็รับเงินเดิมพันตรงนี้เลยครับ ครับ ดีใจกับผู้ชนะเป็นกำลังใจกับผู้แพ้